ปูไข่ปูไข่ เป็นการกินที่ทรมานมากรสมันจัด
อร่อย อร่อย
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิม จะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อร่อยเด็ดเข็ดดอยนะฮะ
วันนี้บอกเลยว่าเรามาร้านนี้สองรอบ
เออ
รอบแรกคือกลางวันมาแล้วท้อถอดใจ
ถอยยูเทิร์นแทบไม่ทัน คืออย่างนี้เราเนี่ยมาร้านนี้ได้เพราะว่าเราเข้าไปดูในเพจที่ชื่อว่า Ad Addict สิ่งที่เขาลงครับ
เขาบอกว่า
มันคือ trending search ของปี ยอดนิยมของการ search ใน Google น่ะ
เออ
เขา search อะไรบ้างในแต่ละหมวดหมู่
เออ
นะ ก็จะมีเช่น ข่าวเงินคริปโต
เออ
หรือคำค้นหายอดนิยม
เออ
ร้านนี้เนี่ยนะฮะ อยู่ในหมวดหมู่ของต้นไม้ Plant to Jungle เออก็พูดไป
เออเออเขาให้ tie-in แค่นี้เราที่เหลือเออแค่นี้
ให้แค่นี้ เดี๋ยวเมียจะเริ่มคิดเงินผัวแล้วนะฮะ อ่ะ ร้านริมเขื่อนนี้ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งของ Google Search ในหมวดหมู่ร้านค้า
เวอร์
คุณพระคุณเจ้า
ไปดูดีกว่าร้านริมเขื่อนที่ขึ้นอันดับหนึ่งในการ search ใน Google เนี่ยจะเด็ด เฮ้ย ไม่ทำงานเหรอ เฮ้ย ปล่อยทิ้งฮะ
เอาดิเอาดิ
หรือจะดอย ไปเลยไป
เออ ไปมันอันดับหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห อันดับสี่นะ วิธีตรวจโควิด โอ้ สุดยอด ไปไหน จะไปไหน จะอ๋อจะเข้าเนี่ยเหรอเอาเข้าดิเข้าดิ เข้าไปดิอยากเข้าก็เข้า โอ้โห เขาใส่อะไรเข้าไปให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ
โอ้ทำไมมันพองขนาดนี้อะ
เขาใส่อะไรเข้าไปให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เอาละอาหารของเรามาห้าเมนูนะห้าเมนูแล้วแล้วเราเริ่มกินก่อนเลยดีกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสำหรับไข่ตุ๋นภูเขาไฟเรา
โอ้เนี่ยมันแยกชั้นแบบชัดเจนมากข้างล่าง
คือชั้นล่างอ่ะมันจะเป็นไข่ตุ๋นที่แบบนิ่มๆเหมือน
แบบพุดดิ้ง
ข้างบนจะเป็นมูสข้างในนี้นะก็จะเป็นแบบเหมือนไข่ตุ๋นซีฟู้ดอ่ะมีกุ้งมีปลาหมึกนะ
อื้อหือโอ้โห
เป็นไข่ตุ๋นที่นุ่มมาก
นุ่มแบบหอมน้ำซุปมันหวาน มันนุ่มอ่ะ
มันนุ่มมาก
หนูจำได้นะ หนูเคยไปกินไข่ตุ๋นอยู่ร้านหนึ่ง เป็นร้านเหล้าเล็กๆนะ
อร่อยมาก
อยู่ตรงริมเลียบทางด่วน
ไม่ริมถนนเลย
ริมถนนเลยอ่ะ
ตอนนี้ร้านนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะแต่แบบ
อร่อย เออ อันนั้นอร่อยมาก
อร่อยมาก
แล้วพอมาเจออันนี้คือแบบ อืม
นึกถึงร้านนั้นอ่ะ
เออ
พอมันเป็นหม้อไฟอย่างเงี้ยไอ้ตรงที่มันติดขอบขอบมันจะไหม้นิดนึงแล้วมันหอมมันจะหอมแบบ
เกียมเกียม อร่อยมาก
เหมือนข้าวผัดที่ไม่ไหม้นิดนึงอะแค่ดมก็รู้แล้วว่าไหม้อะ
ร้อยยี่สิบบาทสั่งเหอะ
เขาไปเน้นที่ texture นึกออกป่ะ texture ของไข่คือดีมาก
โคตรดี
ขับรถมาถึงขนาดนี้แล้วจอดรถได้ขนาดนี้แล้วได้โต๊ะขนาดนี้แล้วเสียไปเหอะร้อยยี่สิบเด็ด
เด็ด
ต่อมาคือส้ม
แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดอง
มาเป็นหม้อไฟแบบนี้เขาขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทนะ
ปูไข่ ปูไข่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดูด้วยสายตาคุณภาพของวัตถุดิบคือดีมากสำคัญไปมากกว่านั้นคือรสชาติตอนปรุงว่าปรุงออกมาแล้วมันจะชูวัตถุดิบของเขาหรือเปล่านึกออกไหม
บอกเลยว่าพรีเมียมหรือไม่พรีเมียมดูสิ
อืม
อืม Oh my god
ปกติแล้วเวลาตักอะไรพรีเมียมแล้วตักเข้าปากเนี่ยถ้ากลายเป็นคนตักเราจะต้องให้เขาเนาะ
อะไรนะ
<laughs>
รออยู่เหรอ เดี๋ยวหนูทำพรีเมียมให้ใหม่เพราะว่ามันเยอะมาก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อร่อยแบบไม่ไหวพี่กาย
นี่ ในกระดองนี้ยังมีความพรีเมียมเหลืออยู่
รสชาติมันโคตรถึงอะมันคือแกงส้มอะแต่ว่ามันมีกลิ่นหน่อไม้ดองนะถ้าใครไม่ชอบกินหน่อไม้ดองตัดเมนูนี้ออกได้เลย มันคือกลิ่นหน่อไม้ดองที่มาอยู่ในแกงส้ม พี่กายมันโคตรดีเลยอะ
อืม ตะกี้ฮารุตักมาเยอะแล้วนะ
เข้มข้น
แล้วนี่ก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
เปรี้ยวๆอ๋อเค็มๆ so good พี่กายชอบกินหน่อไม้ดองป่ะเหอะ
ชอบ
ดีไหม
ดี
โคตรดี โคตรเข้มข้น เราเพิ่งมารู้จักร้านนี้ได้ไงวะ เห็นไหม กินแล้วมันจะแบบต้องดื่มด่ำกับสิ่งนี้มากๆเลยอ่ะ ดี
ดีมากดีมาก
เรือซื้อกลับบ้าน
โอ้ยดีมาก
ซื้อกลับบ้าน เด็ด
เด็ดโอโคตรเด็ด
โคตรเด็ด ต่อไป หอยหลอดผัดฉ่า
อืมราคานี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม
สมุทรสงครามแล้วก็ต้องกินหอยหลอดนะมันเป็นของคู่กันนะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อือหือ อร่อย ในหัวนะ ตอนดูอ่ะ เราเห็นว่าเม็ดพริกไทยก็ไม่ได้เยอะ อารมณ์รสชาติเหมือนเครื่องน้อย
เออ
มันจะไม่จัด
แต่มันไม่มีความน้อยของเครื่องในนั้นเลยแบบ
โอ้ยรสจัดมาก อร่อยมาก
จัดมาก อันนี้จริงๆแล้วควรหยุดกินได้แล้วนะสำหรับกายนะเพราะว่าเมนูถัดๆไปมันจะกินไม่ได้แต่
อร่อยมาก
แต่มันอร่อยมากมันหยุดไม่ได้
อร่อยมาก
คือคือไม่ต้องมีหอยก็ได้อะ
เด็ด
ผัดแบบน้ำซอสมาเฉยๆอะ
โคตรเด็ด รสมันถึง โอ้ยแล้วมันเผ็ดร้อนนะ มันโคตรดีเลยอะ
รสถึงทุกทิศทางเด็ด
เชดเด็ด
ต่อมาเลยดีกว่า
น้ำพริกไข่ปู เห็นไข่อย่างรุนแรงเยอะแบบมาก
เห็นพริก มันต้องแบบมันๆหวานๆแน่เลย
อืม มันคือ น้ำยำที่ยำไข่กับเนื้อปูด้วยกัน มันจะรสชาติแบบเปรี้ยวๆ
น้ำยำ
อร่อยที่ไหนรู้ไหม อร่อยที่
มันมันไข่มัน
ไข่กับเนื้อ พอเอามันมารวมกับน้ำยำมันมันมันเปรี้ยวๆเอ้ยอร่อย เก้าสิบบาทหนูว่าไม่แพงเลย ดีมาก โอ้ย เป็นการกินที่ทรมานมาก รสมันจัด อืม
อร่อยอร่อย มันแบบถึงแม้ว่ามันจะมีความเผ็ดแต่มันเหมือนได้พักจากความเผ็ดอื่นๆอันอื่นมันเผ็ดร้อนอันนี้มันเผ็ดเย็นๆนะมันกินแล้วมันแบบ
อ๋อ
เงี้ยคุ้ม
อร่อยซื้อเถอะ เนื้อก็เยอะ ไข่ปูก็เยอะ
ดูไข่ดิ
ดีมากเลยอ่ะ
เด็ด
อันนี้อ่ะ
เด็ด
เหยื่อการตลาดหนึ่งโอ้ยสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบโอเค
ไม่แย่ สี่ร้อยแปดสิบ โอเค
อ่า อย่างนั้นแหละ พรีเมียมไหม
ดูพรีเมียม
นี่
ฮะ
คนดูตายอย่างเงี้ย
ตายไหม
ไม่ต้องคนดูเนี่ยตอนนี้ทุกคนที่ยืนอยู่เนี่ย
มันจะตายแล้วใช่ไหม
ไม่เขาพูดถึงเนี่ยคนที่ดูอยู่เนี่ย สงสารคนที่ดูอร่อยเด็ดเข็ดดอยอยู่ตอนนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เดินลงมาจากบนห้องนะฮะเดินลงมาข้างล่างสตาร์ทรถแล้วขับมาที่สมุทรสาครครับ
อื ม บ้า ไม่ทันรอนสองทุ่ม
มานอนหน้าร้านเขาเลยก็ได้ครับ
แนะนำให้มาพรุ่งนี้ กินก่อนนะ
พรีเมียมอีกแล้ว อุ้ยที่รักมันเหลือ
อืม อืม อ่า อือหือ
พี่กายไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งอันเนี้ยเอาหนูคนเดียวก็รู้เรื่องแล้วเนี่ยอะ
มันมันไข่มันเยอะๆดองแบบน้ำไม่เค็ม
อืม แล้วดองดีไหม ไม่เค็มมากไม่ใช่แบบดองแบบเกาหลีไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ดองซีอิ๊วดองน้ำมันงาไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ ดองไทยๆบ้านเรา
ดอง ดองไทยๆบ้านเราแต่แค่น้ำปลามันไม่ได้เด่นขึ้นมามันคือนะไข่
อ่า คือเขาพยายามจะชูไข่หรือ
อืม
ความหอมของปูคือเขาเอาปูสดๆมาดองไม่ใช่เอาปูตายๆมาดองยังไม่ตายมาดอง
ดี ใช่ กินแล้วรู้สึกสดกินแล้วไม่รู้สึกเป็นเกล็ดน้ำแข็งสดอร่อยเด็ด จบ
นี่นะปลาช่อนลุยสวนของเรานะจริงๆปลาช่อนลุยสวนมันก็เหมือนส้มตำมาแปะไว้อยู่บนปลาช่อนไหม
What ส้มตำอะไร
ไม่รู้ดิหน้าตาเหมือนส้มตำ
ยำมะม่วงไหมที่รัก
เออเออยำมะม่วงอ้าว
ดีเหรอ
ดี
มะม่วงน่ากินมากขอนมะม่วงนิดนึง
มะม่วงควรเปรี้ยวกว่านี้นิดนึง
ปลาเขาดีไหม
ปลาดีมาก ถ้ามะม่วงเปรี้ยวกว่านี้นะใช่เลย
อืม อืมมะม่วงอร่อยอ่ะมา
ปกติฮัลโหลไม่กินปลาช่อน
อร่อย นี่พยายามที่อยู่นานๆคือพยายามคิดว่ามันมีกลิ่นดินไหม นั่งคิดตั้งนานไม่มี
ไม่มี
มันไม่มีกลิ่นดินดินอะ เนื้อมันนุ่มๆเนื้อมันหนามันเพราะมันชิ้นใหญ่ปะ
อืม
ตัวมันใหญ่ไหมมันเลยทำให้เนื้อหนาเวลาเรากัดเข้าไปมันเลยมี texture ดีกินได้เรื่อยๆเออ
texture มัน กินได้เรื่อยๆมัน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 กินแล้วแบบ
เอออันนี้หนูให้
มันมัน
เด็ดรู้ไหมหนูกำลังทำอะไรอยู่ หนูกำลังจะ search ใน Google ริมเขื่อนนะเดินเพื่อเพิ่มจำนวนการ search ให้เขา ชอบ
อืม
ปีหน้านางจะได้เป็นอันดับหนึ่งต่อไปริมเขื่อนดั้งเดิมนี่นะคะ search ให้แล้วใน Google โคตรเด็ด
คือ ผมว่าออร์แกนิกมากอะที่เนี่ย
ดีมาก
คือเขาดังได้เพราะมันอร่อยแล้วเขาอยู่มาแล้วสามสิบปี วันนี้นี่คือแบบมีความสุขมากที่ได้เจอร้านใหม่อีกร้านหนึ่งนะนั่น
อยากจะชวนทุกคนที่มาสมุทรปราการอะไรนะ สมุทรสาขาสาง อยากจะเชิญชวนทุกคนที่ชมูมา
จะมาสมุทรปราการนะก็ลงสมุทรปราการเลี้ยวขวานะพอเจอพระรามสองเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆ
เพื่อมาโผล่ที่สมุทรสาคร มากินนะคะฝากด้วยร้านริมเขื่อนนะร้านดั้งเดิมอยู่ข้างในซอยนะคะประมาณนั้นอ่ะ
ดีมากครับผมอ่ะวันนี้อร่อยเด็ดเข็ดดอยไปก่อนนะจ๊ะฝากด้วยนะครับผมถ้ายังไม่ได้กด
วันนี้ไปก่อนค่ะ
subscribe ก็ฝากกด subscribe นะจ๊ะไอ้ปุ่มอื่นๆอยากกดก็กดได้ครับผมแต่กดปุ่ม subscribe ไว้ก่อนนะจ๊ะขอร้องขอร้องขอร้องเราอยากจะถึง
ใช่เลย
สองสาม ล้านเร็วๆแล้ว
ใช่เลยวันนี้ไปก่อนค่ะ
นะครับผม ครับสวัสดีครับนี่นี่นี่
จ่อยมา
จอยจอย
จ่อยมึงต้องกินเยอะๆจ่อยจ่อยมึงต้องกินเยอะๆมา
จอยมานี่ จอยจอยจอยเป็นพนักงานใหม่ที่ออฟฟิศเรา
จ่อยอยากกินอะไร
จอยอยากกินอะไรจอย
กะเพราหมูสับกะเพราหมูสับคือโดนโดนตีพอๆไข่เจียวบอก
กะเพราหมูสับ
เอาอะไร
มีแรงอ่านหนังสือไหมเนี่ย